วาระเฉลิมพระชนม์มาบรรจบ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี ถวายพระพรชัยมงคลด้วยภักดี มหาราชินีทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสกาวใจจำกัด
ดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยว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 
ตื้อดื้อดื้อ
ตื้อดื้อนี่คือเพลงอะไร
ตื้อดื้อดื้ออ่ะเพลงกีฬาไงเวลาเขาเปิดเอ
แชมเปี้ยนใช่ไหม อ๋อ
อตื้อดื้อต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 ื้อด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 ื้อ
แต่ก่อนที่จะดื้อๆเนี่ย
ฮะ
คุณผู้ชมมาแล้ว
อ่ะผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Sport Zabb
ชอบมากเลยวันนี้
ทำไมครับ
ช่วงเนี้ยบ้าออกกำลังมันเทรนออกกำลังมันมาตอนนี้มาแรงแล้วก็เราก็อยากหุ่นดีอะเนาะ
ใช่ แล้ววันนี้ยังไงครับพี่อ๋อมครับพาผมมาแหล่งรวบรวมโอ้โหเรียกว่า
สุขภาพดี ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
อุปกรณ์กีฬา
ทุกอย่างรวมอยู่ที่นี่
อยากให้พี่ม่อนซื้อให้พี่สักชุดหนึ่ง
โอ้จัดมาป๋ามากตอนนี้มีอยู่ห้า
โห ห้าพัน
ห้าบาทนี่แหละ
ว้าย ไม่วันนี้จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ม่อนเนี่ยนะเดี๋ยวมาพูดคุยเกี่ยวกับอีกหนึ่งอาชีพ
ครับ ครับ
เป็นอาชีพที่ เรียกได้ว่าครอบคลุมวงการเลยนะทั้งวงการกีฬาเลยนะ
วงการกีฬาทุกอย่าง
เออ คือเป็นอุปกรณ์กีฬา
คือผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬา
เออ ผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬา
ผู้ผลิตเสื้อผ้า
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้าแล้วก็อะไรฟุตบอลลูกฟุตบอลใบเทนนิสกระเป๋า ถุงเท้าอะไรเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เสื้อผงเสื้อผ้าคือเต็มหมด
เอออืม
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ถ้าพูดปุ๊บเนี่ยคนไทยคนไหนเนี่ยไม่รู้จักถือว่าไม่ใช่คนไทยเลยนั่นก็คือแบรนด์
อ่า
FBT ครับคุณผู้ชม
รู้จัก
รู้จักทันทีพอพูดปุ๊บ FBT รู้จักทันที
รู้จัก อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ตึกเขาเลยเนี่ย
ครับผม
มาถิ่นเขา
แถวถนนรามคำแหง
ใช่ตึก
นะฮะ
FBT มีทั้งหมดตั้งหลายชั้นเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนมาเพราะว่าจะไปคุยกับเจ้าของ
หลายชั้น โอ้วันนี้คุยกับเจ้าของเลย
อ่า
ดีเลย
จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ดีเลย
อ๋อ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะเดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมขอเดินขึ้นไปข้างบนก่อนไปปะ
ไป ไป
เดี๋ยวเขามีลิฟต์ไม่ใช่เหรอ
ไปค่ะ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ ดื้อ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  มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะคะนั่งอยู่ข้างๆค่ะขอต้อนรับนะคะ
ครับ
คุณเอกมนชัยโชคไพบูลย์กิจค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกค
ะ
สวัสดีครับ
รับ เรียกว่าเป็น
อืม
เจนล่าสุดที่เข้ามาบริหาร
อืม ใช
ถ้าพูดถึงแบรนด์
่
FBT เนี่ย
ค่ะ
หลายคนรู้จักกันดีฮะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานมาก
อืม นานมากนี่เห็นตั้งแต่เด็กๆเลยอืมรู้จักเลย
ใช่ครับต้องถามย้อนกลับไปเลยครับพี่เอกฮะ กี่ปีแล้วครับสำหรับแบรนด์นี้
ครับ ปีนี้บริษัทเราจะครบ หกสิบห้า ปีแล้วครับ
โห
โอ้ ถ้าเปรียบเสมือนเอ่อคนก็ใช่ฮะ
รุ่นคุณพ่อเลยอ่ะ
เปรียบเสมือน
<laughs>
อืม
รุ่นคุณพ่อ เริ่มต้นเหรอฮะพี่เอก ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นจากอะไรครับ
ก็ เริ่มต้นจากคุณพ่อนะฮะ
ครับ
คุณกมลโชคไพบูลย์กิจ
ค่ะ
ครับ
ท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ว่าเห็นว่า ลูกฟุตบอลเนี่ยปัจจุบันไม่มีใครทำอยู่ในสมัยนั้น
อืม
แล้วท่านก็เลยค้นคิดค้นวิธีเย็บลูกฟุตบอลโดยโดยลอกแบบจากลูกของเมืองนอกเขา
อ
ค่ะ เอามาแกะเลยมาดูซิว่าเขาเย็บยังไงอะไรอย่างนี้ใช่
ืม
ใช่ฮะ แล้วก็หาซื้ออุปกรณ์
ไหมคะ เย็บเอง
ยืมเงิน หนึ่งพัน บาทจากเพื่อน เพราะสมัยนั้น
คุณพ่อ
คุณพ่อมาจากประเทศจีน
อ๋
ครับ
คุณพ่อมาจากประเทศจีนตอนที่เขาอายุประมาณ
อ
สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็หางานนู่นงานนี้ทำเลี้ยงตัวเองไปวันๆ
อืม
จนถึงวันที่เขาได้ลูกฟุตบอลมาลูกหนึ่ง
อืม
แล้วก็เห็นว่าไม่มีใครที่ผลิตอยู่ณเวลานั้น แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยลูกฟุตบอลต้องมาจากเยอรมัน
อืม
แล้วก็ลูกแพงมาก บ้านเรานี่ก็ถ้าเกิดใครจะเตะก็เตะลูกมะพร้าวอะไรประมาณนี้ฮะ
อ่า
อื ม
ท่านก็เลยหาวิธีอ้าวชำแหละ
<laughs> เหมือนผ่าศพอะ
ออกมาลูกหนึ่ง
ผ่าศพเออ
มีดชำแหละผ่าเลยเงิน
ครับ
หนึ่งพัน
อืม
บาทไปซื้ออุปกรณ์มา
ซื้ออุปกรณ์มาซื้อด้ายซื้อหนัง
ครับ
ฮะซื้อยางเข้ามาแล้วก็ลองลองผลิตด้วยตัวเอง
อืม อย่าบอกว่าคุณพ่อเย็บเอง
เย็บเองกับมือด้วยตัว
ฮะ
โอ้ย
คนเดียว
โอ้
ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ถ้าย้อนไปสมัยก่อนใน หกสิบห้า ปีเงิน หนึ่งพัน บาทหาได้ยากมากนะครับพี่เอก
ก็ก็ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ
เยอะนะ อืม
ผลิตมาสามลูก
ครับ
อืม
ก็เอาไปขายสามลูก
ไข่เป็นไงคะ
ได้เงินมาก็ซื้อเขาบอกสมัยนั้นเนี่ยขายลูกหนึ่งซื้อหนังได้ผลิตได้อีกห้าลูก
แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วก็ค่าแรงก็ของเขาคนเดียว
อืม
แล้วพอ
เพราะคุณพ่อเย็บคนเดียว <laughs> เออ
คุณพ่อเย็บคนเดียว แล้วก็แต่ก่อนนั้นคุณพ่อเย็บอาศัยวัดสะพานเหลืองอยู่
ครับ
อืม
เพราะว่าอยู่เข้ามาหางานในเมืองแล้วก็ไม่มีที่พัก
ค่ะ
ก็อาศัยอยู่กับวัด
อืม
แล้วก็เริ่มทำได้สักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อเขาบอกว่า tourist มา
ไม่ไหวมั้งเนาะ อ่
ทัวริสต์ม
ฝรั่ง
า
า
มาดูวัด แล้วก็เห็นเขานั่งเย็บแล้วไปถ่ายเขาเย็บบอล
ครับ
ค่ะ
เขารู้สึกเขินเขาอาย
อืม
เขาเลยอ่ะตอนนั้นพอมีเงินสักพักหนึ่งก็ยกยกสมบัติที่มีแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ลาดกระบัง จ้างลูกน้องแล้วก็เปิดเป็นบริษัทครั้งแรกที่ที่นั่น
ครั้งแรกที่ลาดกระบัง
อืม
ครับ
เปิดที่นู่นเลย
ครับ
อ่า
แล้วอันนั้นปีอะไรครับตอนนั้น
ก็เนี่ยแหละครับปีหนึ่งเก้าห้าสอง
หนึ่งเก้าห้าสอง
ยังไม่
หนึ่ง
คือ
เกิดเลย
เก้าห้าสอง
เปิดเปิดโรงงานที่ลาดกระบัง
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จดทะเบียนเป็นบริษัทอย่างเป็นทางการนะที่ปีหนึ่งเก้าเก้าสอง
ชื่อว่า ชื่อ FBT เลยปะคะ
อ่าชื่ออ่าตอนนั้นชื่อหจกเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
อืม
ฟุตบอลไทย
ฟุตบอลไทย
ฟุตบอลไทยพูดง่ายๆคือตอนนั้นผลิตแต่ฟุตบอลอย่างเดียว
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยลูกฟุตบอลอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้เลย
แล้วถามนิดนึงครับสมัยก่อนคุณพ่อเขาสนใจทำไมถึงมาเย็บลูกฟุตบอลเพราะอะไรครับหรือว่าเขาเล่นกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว
ต่างกันนิดนึง ผมว่าเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่าฮะว่า
อืม
เพราะคุณพ่อนี่เกิดมาคืออพยพมาจากเมืองจีนคงไม่มีโอกาสได้
เล่นกีฬา
ได้เล่นกีฬาไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อะไร
ครับ
แต่ก็เห็นว่าเป็นสินค้าหนึ่งที่เอ่อยังไม่มีใครทำแล้วก็เขาก็คิดที่เป็นคนทำ
ยังไม่มีใครทำ อืม FBT ย่อมาจากอะไรคะ
ฟุตบอลไทยครับ
ฟุตบอลไทยก็คืออันนี้เลยก็เป็นชื่อย่อของของบริษัทเราเลย
ใช่ ใช่ก็ตอนแรกก็ใช้แค่คำว่าฟุตบอลไทย
อืม
ฟุตบอลไทย
อืม
ฮะแล้วก็
แล้วก็เปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาเป็น FBT ตอนที่คือหลังจากคุณพ่อผลิตลูกฟุตบอลได้เนี่ย
อืม
ท่านก็เริ่มเริ่มมีกำลังทุนมากขึ้น
อ่า ค่ะ
ก็มองเห็นว่าเอ่อด้วยการที่ท่านพูดภาษาจีนได้
ครับ
อืม
มองว่าอยากจะขยาย
อืม
เพราะตอนนี้พอพอท่านเห็นว่ามีลูกฟุตบอลให้ประชาชนได้ใช้ในราคาที่ถูกลงแล้ว
ค่ะ
ก็น่าจะมีอย่างอื่นด้วย
ครับ
อืม
ก็เดินทางไปไต้หวัน
อืม
นะครับเป็นคนแรกๆที่เดินทางไปไต้หวัน แล้วก็หาเทคโนโลยีที่จะผลิตสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกีฬา
อืม พอหลังจากฟุตบอลแล้วก็เลยมีสินค้าหลากหลายเลย
ครับก็มีไม้แบต
อ่าเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาทั้งหมด
นะฮะมี ใช่ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มาเป็นแบรนด์ FBT
แล้วก็ใช้แบรนด์ FBT กับสินค้าอื่นๆด้วย
มาจบจนทุกวันนี้
อ๋อแล้วอย่างนี้คุณเอกตอนเด็กๆมีความใฝ่ฝันไหมว่าโตขึ้นมาเราอยากจะทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ค่ะ
กีฬาอย่างอื่นหรืออะไร
ไม่ไม่อาชีพเลยอ่ะ
อาชีพอะไร
อืม
อืม
ไม่เคยได้คิด
ไม่คิด
ไม่เคยมีโอกาสได้คิด
อืม
ตอนที่เรียนจบปริญญาโทใหม่ๆก็ ก็เขาก็มีมีพวกแบงค์เบิ้งมาสัมภาษณ์ ก็ก็ลองสัมภาษณ์ดูก็ ก็ก็เขาก็รับนะฮะแต่พอมาปรึกษาที่บ้านว่า
อืม
จะไปทำตรงนู้นสักสองปีสามปีได้ไหม
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหาประสบการณ์
ก็ ถูกยิงตกก็เลย
<laughs> เลยไม่ได้เลย
<laughs> ก็เลยต้องฮะไม่งั้นก็อาจจะได้เป็นนายแบงค์
ต้องให้อยู่ที่นี่
อืมแล้วสำหรับ FBT นะฮะ แบรนด์จุดเด่นของ FBT คืออะไรครับ
ผมคิดว่าจุดเด่นของเราเนี่ยเราพยายามทำสินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ
อืม
ไม่ต่ำกว่าของเมืองนอกเขา แต่ในราคาที่ย่อมเยาวที่คนไทย
ค่ะ สัมผัสได้
คนที่อยากเล่นกีฬาแต่ไม่มีทุนทรัพย์เยอะมากมายก็สามารถเล่นได้อย่าง
ค่ะ อืม
อย่างคือโดยใช้สินค้าที่คุณภาพเทียบเท่า
อืม
นะนี่เป็นแกนแกนกลางของปัจจัยของของแบรนด์ของสินค้าที่เราทำ
เทปหน้าเราก็ต้องใส่ FBT ทั้งชุดนะครับเป็นผู้สนับสนุนล่วงหน้าด้วยขอบคุณครับผม
<laughs> ใช่ไหม <laughs> เนี่ยตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ที่ตรงรามคำแหง
ครับ ครับ
ครับ
นะคะ ตึกใหญ่มากเลยหลายชงหลายชั้นเลย แนวคิดที่สร้างตรงนี้นี่คือยังไงคะ
FBT Sport Complex เนี่ยเกิดขึ้นมาในปี
ค่ะ
สองห้าสามแปด
ครับ
อืม
เอ่อแนวคิดก็คือว่าเราอยากเราไปเห็นเมืองนอกมาเยอะ
อืม
เมืองนอกเนี่ยในในไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษหรืออเมริกาหรือทางยุโรปเขาจะมีห้าง
ค่ะ อืม
สำหรับกีฬาที่ใหญ่โตมโหฬาร
โดยเฉพาะ ค่ะ
นะฮะเอ่อเป็นจุดศูนย์รวมเลย
อืม
เอ่อตอนที่เปิดใหม่ๆเนี่ยก็มีแต่คนอวยพรว่าเจ๊งแน่ๆ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม ทำไมอวยพรดีขนาดนั้นล่ะฮะ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ <chuckles>
แล้วเราก็เราก็ลำบากอยู่ช่วงปีแรกๆเพราะว่าไม่มีใครที่จะเอาพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วมาลงแค่กีฬา
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะสำเร็จได้
ค่ะ
แต่ก็เราก็ฝ่า สองสาม ปีแรกมาแล้วก็ไปได้ดีหลังจากนั้นที่เนี่ยไม่ใช่แค่มีแบรนด์แค่แบรนด์ของไทยแต่มีแบรนด์อินเตอร์ด้วย
อืม อื่นด้วย
มีกีฬาสำหรับคนที่หาเล่นกีฬาแปลกๆที่อย่างเบสบอลอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณจะไปหาซื้อไม้เบสบอลที่ไหนก็ก็ไม่มีก็ต้อง
ที่ไหนอืม
ครับ
มาที่นี่
มาที่นี่ อา
อ่าคุณจะเล่นเทควันโดคุณจะเล่นยิมนาสติกคือ
เรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะคะเนี่ยมีทุก
ฮะที่นี่เราก็มีทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยอืม
มีทุกกีฬา
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่าเนอะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอแบบว่าพาคุณผู้ชมไปเดินดูรอบๆ
อ่า
ไปชมบรรยากาศเลยคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยว
ว่ามีอะไรบ้าง
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณเอกต่อค่ะ
ครับ
ครับ
แซบสาระ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระองค์ทรงก่อตั้งสมาคมกีฬาสยามขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทย กระทั่งเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด พระองค์ได้ทรงจดทะเบียนก่อตั้งสมาคมกีฬาสยามขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระยาภิรมย์ภักดีดำรงตำแหน่งนายกสมาคมคนแรกของวงการกีฬาไทย
โอ้ย
นี่เมื่อกี้เราได้ดูบรรยากาศเป็นไงล่ะใหญ่โตโออา
มัน คุณผู้ชมครับพูดง่ายๆว่ามันเป็นอาณาจักรกีฬาครับคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่มันเฮ้ย
นะคะ
ที่ไหนเราหาซื้อไม่ค่อยได้ที่นี่มีก็
ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเนี่ยนะเราพยายามที่จะเอาที่นี่เป็นศูนย์
ค่ะ
center ว่าใครเล่นกีฬาทุกประเภทอยากหาอะไรใน
อืม ค่ะ
ทุกโดยทุกยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามให้มีให้มากที่สุด
อืม
เดี๋ยวพี่อ๋อม
อย่ายุ่งมานี่อะไร
เดี๋ยวอันนี้คือนี่ไงที่แบบเป็นเส้าหลินไง
ไม่ใช่ใช่เหรอคะคุณเอก
ใช่
<laughs> ใช่ให้
ใช่
ไอ้
ฝึกอย่างเงี้ย
ฝึกแบบเนี่ยขนาดอย่างเงี้ยแปลกๆยังมีเลยอ่ะ
เหรอ เออ
So let's raise the bar and our cups to the stars. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun.
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เราเรียกว่าเขาเรียกว่า playground ball เป็นเป็นบอลสำหรับให้เด็กเล่น
เพลงเก่าบอก
อ
ครับ
โยนืใส่กระจกแล้วจะไม่แตกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม อ๋อ
คือเล่นเล่นได้
หุย
มัน
เด้งดึงมากเลย
มันใช่
สารพัด
อ่ะ
ฮะ
มันจะเด้งดึงมัน
เออเลิศอ่ะ
ให้เด็กเล่นได้ไง
To get lucky. We're up all night. We're up all night. We're up all night to get lucky.
จากที่ FBT เนี่ยมีชื่อเสียงภายในประเทศแล้วฮะจุดไหนฮะที่แบบ FBT เป็นที่รู้จักของต่างประเทศด้วยฮะพี่เอกครับ
คือตอนนี้เนี่ยเรา FBT ของเราเราอยากจะสร้างให้เป็นแบรนด์ของอาเซียน
ครับ
ค่ะ
ของภูมิภาคอาเซียน
อืม
ในสิบ สิบเอ็ดประเทศ
อืม
ครับ
ของเราเราค้าขายในสิงคโปร์มาเลเซียมากว่าสามสิบปีแล้ว
อืม
ครับ
เราเข้าอินโดจีนก็คือลาวเขมรพม่า
ค่ะ
ครับ
ครบแล้ว
ก็ครบหมดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ผ่านการสนับสนุนของซีเกมของเรา
อืม
ทำให้ที่เราสนับสนุนทีมชาติของไทยใส่ในซี
อืม
ครับ
เกม
ดีมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไปสนับสนุนการแข่งขันคณะกรรมการจัดการแข่งขันของแต่ละที่ที่เขาจัดด้วย
อืม ด้วย เออนี่
พูดถึงเรื่องสนับสนุนนี่ไงพี่เอกสนับสนุนเรื่องของกีฬามันก็เยอะละ
อืม อืม
พี่เอกสนใจสนับสนุนรายการสักอีกหนึ่งรายการไหมครับ
<laughs> เลี้ยงดูก็ได้ค่ะเลี้ยง
ครับผม
ครับ
ดู
เลี้ยงดูรายการ
กินไม่กินไม่จุเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ออกกำลัง
ครับผม
รู้สึกหัวข้อนี้ขึ้นบ่อย
กาย <laughs> ที่มีทุกอย่างเห็นไหมมีมีทุกอย่างจริงๆคือขาด
ครับ
เออ
เหลืออะไรคือมานี่ได้ของครบอ่ะเออ
แล้วอย่างนี้ฮะถามนิดนึงว่านอกจาก FBT เนี่ยจะเป็นผู้นำทางด้านกีฬาอุปกรณ์กีฬาในประเทศไทยแล้ว
อืม
ตอนนี้มีนโยบายที่ในเรื่องของการสนับสนุนวงการกีฬาไทยยังไงบ้างครับพี่เอกฮะ
คือเราเนี่ยนะครับเป็นคนแรกต้องบอกว่าเราเป็นคนแรกที่เข้าไปหาสมาคมฟุตบอลเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วบอกว่า เก็บงบของท่านไว้เถอะอย่าเอางบของท่านมาซื้อเสื้อผ้าเลย
อืม แต่
ให้เราให้เสื้อผ้าท่านใช้
อ๋อ
ดีกว่าไหม
อืม
อืม
เอ่อเราให้การสนับสนุนกับสมาคมกีฬา
อืม
ครับ
เราให้การสนับสนุนกับกีฬาการจัดการแข่งขันกีฬาไม่ว่า
ครับ
อืม
จะเป็น
อืม
กีฬาแห่งชาติ
ครับ
อืม
กีฬาเยาวชนแห่งชาติอะไรพวกนี้เราก็ให้ให้การสนับสนุนหมดอีกอย่างที่เราภูมิใจก็คือว่าเราเป็นผู้สนับสนุนเดียวของ
คือ
กีฬาคนพิการ
ครับ
อืม
ที่ช่วงหลังมานี่ได้เหรียญกันเยอะแยะ
ครับ
จากการแข่งขันระดับอาเซียนระดับประเทศระดับโลกด้วย
ค่ะ
ครับ
อา
นะฮะก็ก็เราก็ภูมิใจที่เราได้ให้การสนับสนุนเขามาเป็นเวลากว่า
ก็สนับสนุนมาอืม
ยี่สิบ ปีแล้ว
We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our
ถ้าจะนึกถึง FBT ครับ คิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนึกถึงอะไรอ่ะพี่เอกครับ
คือเราอยากจะให้เขานึกถึงว่าเราเป็นเราเป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาที่ได้คุณภาพมาตรฐาน
อืม
อ
อา
อย่างลูกฟุตบอลของเราเนี่ยเราก็นำไปผ่านฟีฟ่า
ืม
อืม
ให้ฟีฟ่ารับรองว่าดีเท่า
ครับ
มาตรฐาน อา
ดีเท่าแบรนด์อินเตอร์ทุกแบรนด์
ครับ
อืม
นะแล้วแล้วเราทำอย่างนี้มา กว่า สี่สิบ ปีแล้วเรามองว่าต้องได้มาตรฐานเทียบเท่ากับแบรนด์อินเตอร์ทุกแบรนด์
อืม
แต่ว่า เป็นทางเลือกให้ให้ให้คนไทยเนี่ยมีสิทธิ์ใช้ได้ในราคาที่ย่อมเยา
อุ้ยอุ้ยใคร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 
อะไรเนี่ย
อ๋อหุ่นชกมวยสวัสดีครับ
คุณ
เล่นใหญ่
เออ เล่นใหญ่ไม่ปรึกษาพี่เอกเลย
ชั้น ชั้นบนนี่เป็นอะไรฮะส่วนส่วนของอะไรฮะพี่เอกครับ
ชั้นบนนี้เป็น
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าขายส่ง
ครับ
อ๋อ
เสื้อผ้า
Drop that. เสื้อสโมสรต่าง
นี่นี่นี่
ครับเสื้อที่เราสปอนเซอร์ทั้งหมด
อ่าอันนั้นอะไรอะคะคุณเอก
ครับ นั้นเป็นห้องผลิต เขาเรียกว่า prototype หรือว่าผลิตเสื้อคือคุณสามารถมาและดีไซน์เสื้อตัวเอง
ได้เลยเหรอคะ
ๆอืม
แล้วก็ต้องการเสื้อแบบไหนสีอะไร แล้วก็ให้ดีไซเนอร์ของเราเนี่ยช่วยแล้วก็เขาสามารถ
อ๋อมีดีไซเนอร์ด้วย
ผลิตผลิตเสื้อของคุณได้ภายใน
อืม
สี่สิบ นาที
สี่สิบนาที
ครับ
สี่สิบนาที
จริงเหรอครับ
จริง ไปดูนู้นดีกว่าอย่าไปดู
ไปดูดีกว่า
อืม
อ่ะไปเราเข้าไปดูครับ
ไปค่ะ
Did you know รู้หรือไม่ ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นายชาลส์ กูดเยียร์ชาวอเมริกาผู้คิดประดิษฐ์ลูกฟุตบอลแบบสมัยใหม่ลูกแรกของโลก โดยออกแบบและผลิตลูกฟุตบอลที่ทำมาจากแผ่นยางวัลคาไนซ์ติดด้วยกาว ซึ่งปัจจุบันลูกฟุตบอลลูกนี้ถูกตั้งแสดงและเก็บรักษาไว้ที่ National Soccer Hall of Fame ออนีออนตา ประเทศสหรัฐอเมริกา
โห ดูดิ
โอ้โห ขั้นตอนในการผลิต
นี่กำลังทำงานขมักเขม้นเลยเนี่ยเห็นไหม
ข้างในนี้คือเราผลิตอะไรได้บ้างครับพี่เอกครับ
เสื้อ
จริงๆ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าลายผลิตอย่างย่อ
ครับ
นะครับ
ย่อ
เอ่อเรามีไว้เพื่อให้นักกีฬาเนี่ยสมมุติคุณมีมาทีมหนึ่ง
อืม
คุณอยากจะทำเสื้อบาส
อ่า
ที่เป็นดีไซน์ของคุณ
ของตัวเอง
แล้วก็ไม่เหมือนใคร คุณก็สามารถมาทำงานกับดีไซเนอร์ของเรา สามารถตัดเราสามารถพิมพ์ เราสามารถปัก แล้วก็ตัดเย็บเป็นตัวให้คุณได้เลย
โอ
สี่สิบห้านาที
้
ภายภายในสี่
อยากแบบเข้ารูปแค่ไหนสั้นยังไงยังไงออกแบบได้หมดอ๋อดี
วัดไซส์เลยครับ
อะไรว่า
เลยพร้อม
Limited Edition
ใช่ไม่เหมือนใครด้วยคุณผู้ชมนี่
นี่ยังไงครับผม
นี่นี่นี่
เป็นสิ่งเซอร์ไพรส์กับทางรายการมากๆครับ
Sport Zabb แม่
ยังไงครับพี่พี่พี่เอกครับยังไงครับอันนี้
ไอ้ นี่นี่พี่
ก็
พี่เอกพิมพ์ชื่อผิดป่ะคะนี่ชื่อจริงชื่อยาย่านะคะ
อ่า
ฮะเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนจะเกาใจนี่
ก็หวังว่าจะถูกใจนะ
เมื่อกี้เลยถูกใจขอบคุณมากค่ะ
ถูกใจขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอกครับ
ย่อย่อย่องามเลยไหมคะ
ย่อยกย่อยก
เป็นผู้บุกเบิก
ครับ
เนาะเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาทุกอย่างนะคะของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ
ครับ
เอฟ บีทีให้พี่เอกฝากดีกว่า
ใช่ ครับ
ฝากถึงแบรนด์นี้นะคะ เป้าหมายในอนาคตต่อไปที่วางไว้
ก็ยังไงยังไงนะฮะ เอฟ บีที
อืม
ก็เป็นแบรนด์ของคนไทย
ครับ
อืม
ขั้นแรกเลยก็คือว่าเราก็จะพยายามเซิร์ฟคนไทยเซิร์ฟความต้องการของกีฬาคนไทยให้ดีที่สุด
อืม
แต่ในเวลาเดียวกันเราก็มีความฝันความหวังว่าอยากจะเป็นแบรนด์ของภูมิภาค
อ่า
หรือเป็นแบรนด์ระดับอินเตอร์ด้วย
ระดับอินเตอร์เขา
ครับ
นะครับ
เรียกว่า go inter
อื
ก็สักวัน
นี่ตอนนี้ go
ม
หนึ่ง
ไปหลายประเทศแล้วนี่นะคะ
ครับ ก็หวังว่าภายในช่วงชีวิตผมก็น่าจะทำได้ดีขึ้น
นี
นะครับตอนนี้
และอีกอย่างหนึ่งแบรนด์ของคนไทยที่เราภาคภูมิใจ
่
ในส่วนตัวเองมีรางวัลที่ภาคภูมิใจ
ครับ
รางวัลอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ยได้รางวัลมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรางวัลผู้ส่งออกดีเด่น
ครับ
อืม
ผู้ผลิตดีเด่น
อืม
หรือว่ารางวัลจากหน่วยงานต่างๆที่เราให้การสนับสนุนไป แต่ที่เราน่าจะภูมิใจที่สุดน่าจะเป็นรางวัลซูเปอร์แบรนด์
ครับ
ซูเปอร์แบรนด์
ซึ่งเปรียบเทียบ ความมีค่าของตัวโลโก้ของหรือว่าตัวแบรนด์เนี่ยเทียบเท่ากับอินเตอร์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Apple Coca-Cola McDonald's
อื
แต่เรายังติดหนึ่งในร้อยที่ติดปากคนไทย
ม อ่
อื
นะครับ
า
ม
ไม่มีใครไม่รู้จักเอางี้ดีกว่า
ก็
อันนี้
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกเป็นหนึ่งหนึ่งอาชีพนะคะที่อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ได้รู้จักกันนะคะ ก็คืออาชีพผู้ผลิตนี่นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าทุกอย่างอุปกรณ์กีฬาทุกอย่างมีครบทุกอย่างนะคะ
อุปกรณ์ครบหมดเลย
พูดทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายอะไรบ้างคะ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะคือมีความมุ่งมั่นและมีวินัย
อืม อืม มีวินัยอ่า
นะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคน เห็นสิ่งที่เราต้องการและ เดินทำทุกอย่างในสิ่งที่เราทำได้เพื่อที่จะถึงจุดมุ่งหมายนั้นผมคิดว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
อืม นี
นี่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะคุณเอกมนชัย
ครับ
โชคไพบูลย์กิจ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานฟุตบอลไทย Sporting Goods จำกัดค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับและขอบคุณครับบริษัท FBT Sport Complex จำกัดศูนย์สรรพสินค้า FBT หัวหมากนั่นเองครับ
ครับ
นี่ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมอุปกรณ์กีฬาขาดเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า
นี่ ครับ
แวะมาได้เลยเนาะ
มาที่นี่เขามีถึงเจ็ดชั้น
มีครบอ่ามีครบทุกอย่างหรือว่าช่วงนี้ออกกำลังกาย เอ๊ะข้างบนมีฟิตเนสอีก
อีกสองชั้นโอ้โหจัดไป
อ่า วันนี้เนาะเดี๋ยวต้องไปฟิตเนสก่อนละ
ใช่แต่ผมต้องขอเตรียมตัวเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าหาซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวใส่ขึ้นไปฟิตเนส
เออ เหรอ ตั้งทีมเหรอตั้งทีมด้วยป่ะ
ตั้งทีมตั้งทีมเออ
อ่าเด้งว่าเด้งสองเด้งอ่ะ
ไม่ใช่คนละทีมกันสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับจะเป็นกีฬาอะไรและอาชีพอะไรครับต้องคอยติดตามครับกับรายการนี้ฮะ
อ๋อ จ้ะ
Sport Zabb ชูชูชูลาไปแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ฮิฮิฮิ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอก
ข่าวฝาก ฝากข่าว มาร่วมส่งกำลังใจเชียร์นักบิดไทยลุ้นแชมป์ในรายการ Asia Road Racing Championship สองพันสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ ณ สนามช้างบุรีรัมย์
Tonight you best start.